ภูป่าเปาะของเราที่นี่นะฮะมันจะเกิดจากชาวบ้านบุกรุกป่า สุดท้ายก็โดนจับ พอโดนจับก็เดือดร้อนถึงคณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับ ต้องมาเคลียร์มาช่วยพูดเพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาปล่อยตัว เจ้าหน้าที่เขาก็ยินยอม แต่เอา คนที่ทำผิดนะครับมายืนเข้าแถวกันถ่ายรูปก่อนพอมาถ่ายรูปนะครับ เราเห็นภาพที่ เจ้าหน้าที่เขามาให้เนี่ย ฉากด้านหลังมันสวย นะครับมันสวยโดยเฉพาะเห็นตัวฟูจิเมืองเลย ก็เลยมาปรึกษาหารือกับคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านด้วยก็เลยเป็นที่มาของการทำภูป่าเปาะ ปลื้มมากที่เห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วเขามีความสุข นะครับเกิดความอบอุ่น เกิดความสบายใจ นะครับในการที่มาเห็นธรรมชาติ ที่นี่เราจะเน้นให้นักท่องเที่ยวเที่ยว เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ นะครับที่เห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเขารู้สึกประทับใจ ส่วนใหญ่ก็มาแล้วมาอีกนะครับ ก็ทาง เราผู้ให้บริการก็รู้สึกปลื้มใจประทับใจมากครับผม ที่นี่เราไม่อยากให้ มันสวยด้วยฝีมือมนุษย์ อยากให้สวยด้วยธรรมชาติจริง ๆนะครับ ถามว่าเราทำอะไรบ้าง ก็มีการปลูกต้นไม้ปลูกป่า แต่จะเน้นเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของป่า นะครับ ให้เป็นหลัก ให้สืบทอดถึงลูกหลาน คืออยากให้ป่ามันยั่งยืนนะครับ